อ่ะ first flight ครับวันนี้
เร่ง เร่งคือเร่งร้อยนะไม่ได้เร่งแบบเจ็ดสิบแปดสิบ
เอสิบหกเจ็ดสิบ
โอ้แล้วหนักที่หายเลยแบบ
นะ
ลองเช็คก่อนไหมครับ up down ซ้ายขวา
ดาว
ตั้งตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะ
ซ้ายขวา
เจมึงตั้งให้มันแล้วใช่ไหม
ตั้งแล้วลองดู
อ่า take off ครับ
เลี้ยวให้กว้างอย่างเดียว นั่นน่ะเอ็กโปอ่ะได้เปิดป่ะ
first flight นะครับ
ไอ้โปไม่เปิด
ไม่ได้
ไม่
เอ็กโปไม่เปิดด้วย
ไม่ถนัดโอ้โห
เอา
ไปแล้ว take off
ยกอย่างเดียวยกขึ้นอย่างเดียวเออไป
โอ้ย
ปิดล้อปิดล้อปิด
สบายสบาย
อ่าปิดล้อปิดล้ออ้าวยังจะมองจออีกซ้ายเลี้ยว
ไหวไหวเหี้ย
ตีโค้งกว้างๆหัวหนัก
ไม่นักไม่นักเบาเบา มีเร่งแรงไป
ขึ้นอัพขึ้น
ลงดิ
ไอ้ยี่มึงบินให้ตรงดิกินซ้ายเหรอ
กินซ้าย
กลับมา อย่าไปไกลมากเด้อ ขอเร่งเยอะๆหน่อย
หัวยังหนักอยู่เลย
ซ้ายอยู่เลยเฮีย เยอะเลยอะ โอเค
แล้วหัวเป็นไง
มันไกลไปแล้วก็เลี้ยวกลับมาสิเห็นไหมน่ะ
ยังหัวยังหนักอยู่ หัวยังหนักอยู่ หัวหนักหัวหนัก
เห็นยังเห็นยัง
โอเค ได้แล้ว
บินให้มันเป็นวงจรดิ
บินให้มันแบบว่าให้มันมองแนวแบบว่า
เดี๋ยวสิกูหาพื้นที่บิน
พื้นที่เยอะแยะไม่มี
เอ้ยอย่าไปถึงพระอาทิตย์ โอ้
บินง่ายกว่าลำสร้างเยอะ
เออขึ้นง่ายดีว่ะ
เออ
อันนี้คือบินวงจรใช่ปะ
ไม่วงจรแล้วล่ะเขาอ่ะ
บินเลขแปดแล้วเนี่ย
มันทิมอยู่แล้วไง
ไม่รู้ก็พวกเล่นแล้วอ่ะ
ยังซ้ายอยู่
ฮะ
ยังกินซ้ายอยู่
อ่ะ มึงลองบินตรงๆให้กูดูดิ ยังซ้ายอยู่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงบินตรงๆให้กูดูดิ
นักบินกับไพลอตกำลังเถียงกันอยู่ครับ
นักบินกับไพลอตเหี้ยนักบินกับอะไรวะ ไอ
นักบินกับ
Navigator ช่างช่าง
คนผู้ผู้ผู้ช่วยคนผู้ช่วยคนที่หนึ่ง
เคาะ
หนักหัว
หนักหัว
เยอะเลย
ขนาดเลี้ยวหกสิบอ่ะเนี่ย
นักนักบินกับคอลเลอร์
สองนาทีครึ่ง
เออเหี้ย speed เล่นง่ายสุดเลย
เหนืออะไรเหนืออะไร
ถ้าบินไปหาพระอาทิตย์ซะด้วยนะสุดยอด
ตะกี้ซ้ายอยู่เหรอ
ถึงตากูขยี้อยู่
โหแล้วดูเขาบิน
สุดยอด
กูละสุดกูละเชื่อมึงจริงเลยมึงบินอย่างเงี้ย
เย็นดิครั้งแรก เฮ้ยอยู่แล้วโอเค
เออเออเออนิ่งก็นิ่งอ่ะ
นิ่ง
อ่ะโอเค
เตรียมลงได้แล้วมั้ง
สามนาทีแล้ว
เออเตรียมลงแล้ว
เช็คล้อก่อนนะ
ยกลงเหมือน เอ สิบห้า ได้เลยนะ เปิด
โอเค
เร่งน้อย
ไม่วนเช็คล้อเหรอ
เห็นแล้วว่าว่าว่าเปิดว่าว่า เห็นว่าว่ามันเช็คสัญญาณ ว่าสัญญาณคลื่นขาดหางมันร้อง ว่าสัญญาณมันหรี่เหลือสองขีดเนี้ยมันจะเตือนว่า ว่า โอ้โหเซียนใหม่ว่ะเอาเรื่องว่ะเซียนใหม่ว่ะ
โอ้โห ย
ฝีมือนะพี่ ไม่แม่น
เอาเรื่อง
เฮ้ยแต่แต่กำลังมันดีนะ